มาดูอีกหนึ่งส่วนสัญญาณดีกับการท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตกันบ้างค่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยอะไรคือสัญญาณที่ดีที่จะทำให้การท่องเที่ยวกลับมานะคะขณะนี้ก็มีเริ่มสัญญาณดีในเรื่องของการท่องเที่ยวภูเก็ตโดยเฉพาะ
อา ค่ะ
ใกล้ถึงช่วงฤดูการท่องเที่ยวที่กำลังจะมาถึงนี้แล้วด้วย
ค่ะ อืมหลายๆคนตื่นเต้น
ก็ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ดูสัญญาณตรงไหนว่ามันมีความสดใสในการจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งติดตามได้จากรายงานค่ะ โดยคุณสิทธิชัยทรัพย์สินค่ะ ผู้สื่อข่าว NBT ภาคใต้ค่ะ
เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนมีนาคมของทุกปีท้องฟ้าท้องทะเลที่ภูเก็ตจะสวยที่สุด จึงถือเป็นฤดูการท่องเที่ยวหรือ high season ของที่นี่ แต่ 3 ปีย้อนหลังไปรายได้จากการท่องเที่ยวของภูเก็ตที่เข้าประเทศไทยหยุดชะงักจากปัญหาโควิด -19 แต่ high season ในปีนี้เริ่มมีสัญญาณที่ดีว่าการท่องเที่ยวภูเก็ตที่ส่งผลต่อเป็นลูกโซ่ให้กับปากท้องของคนทำมาหากินกำลังจะกลับมา 24 ตุลาคมที่ผ่านมาเรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย Spectrum of the Sea พร้อมนักท่องเที่ยวและลูกเรือกว่า 5,000 คน เข้าเทียบท่าหน้าหาดป่าตอง ซึ่งถือเป็นเรือสำราญลำแรกที่เข้ามาเทียบท่าภูเก็ต หลังชายหาดแห่งนี้ร้างจากการท่องเที่ยวเรือสำราญขนาดใหญ่ไปพร้อมกับโควิด -19 Spectrum of the Sea มีกำหนดการมาเยือนภูเก็ตทุกสัปดาห์จนถึงมิถุนายนปีหน้า โดยเทียบท่าสัปดาห์ละ 2 ครั้ง นักท่องเที่ยวคนนี้เล่าให้ฟังว่าเป็นครั้งแรกที่เดินทางมาภูเก็ต นอกจากจะมาพักผ่อนตามชายหาดแล้ว จะไปเยี่ยมชมย่านเมืองเก่า และคาดหวังว่าภูเก็ตจะสร้างประสบการณ์การเดินทางที่ดีให้เช่นกัน
First time here, yes. And we are trying to have the experience of the beautiful island. I think we're going to the beach and we are going to see some temples and the old city. I think we're going to love it. I love your culture, and I think we are going to enjoy here. I'm sure we are going to enjoy.
นอกจากนั้นแล้วยังมีเรือสำราญจากบริษัทเกนติ้งครูซและเรือสำราญลำอื่นๆ เช่น เรือ Silver Spirit เรือ Silver Doll เรือ Silver Shadow และเรือ My Ship Five ซึ่งคาดว่าจะเดินทางมาจอดเทียบท่าที่จังหวัดภูเก็ตอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ลำเช่นกัน ขณะเดียวกันเมื่อดูการเดินทางทางอากาศน่านฟ้าของภูเก็ตในช่วงฤดูการท่องเที่ยวก็สดใสไม่แพ้กัน โดยท่าอากาศยานภูเก็ตได้ให้ข้อมูลว่าขณะนี้มีสายการบินต่างๆยืนยันบินเข้าภูเก็ตทั้งสายการบินเก่าและใหม่รวมกว่า 30 สายการบิน แบ่งเป็นสายการบินเอเชีย 21 สายการบิน สายการบินจากรัสเซีย 3 สายการบิน และสายการบินจากยุโรปอีก 6 สายการบิน เช่น โคเรียแอร์ บินจากอินชอนภูเก็ตสัปดาห์ละ 4 เที่ยวบิน เตอร์สกีแอร์ไลน์ เส้นทางอิสตันบูล ตุรกีภูเก็ต 3 สัปดาห์ต่อเที่ยวบิน หรือเส้นทางบินตรงจากรัสเซีย เซเรเมเตียโวภูเก็ตวันละ 1 เที่ยวบิน
สายการบินจากรัสเซีย 3 สายการบินนะครับก็จะเริ่มทำการบินมายังท่าอากาศยานภูเก็ตนะครับก็ บินก็อย่างน้อยวันละ2เที่ยวนะครับส่วนทางด้านจีนเองก็ มีข่าวว่าอาจจะมีการพิจารณาในการเดินทางเนี่ยก็ตั้งแต่ ปลายเดือนธันวาคมเป็นต้นไปนะครับซึ่งคาดการณ์ปริมาณผู้โดยสารทั้งภายในและภายในประเทศและระหว่างประเทศของปีงบประมาณ 66 นะครับก็คาดว่าจะอยู่ที่ 13 ล้านคนนะครับจากปกติที่เราเคยรับในปี 62 นี่อยู่ที่ 18 ล้านคน
นอกจากสัญญาณที่ดีว่านักเดินทางจากทั่วโลกยังสนใจเลือกภูเก็ตเป็นจุดหมายปลายทางในการเดินทาง จังหวัดภูเก็ตเองก็ยังอยากเห็นคนไทยเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ตเช่นกัน สะท้อนจากความคึกคักในย่านเมืองเก่าที่คราคร่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวไทยและเทศที่มาเยือน หากการท่องเที่ยวภูเก็ตคึกคัก ก็เชื่อได้ว่าจะส่งผลดีต่อเงินในกระเป๋า ตั้งแต่ระดับบุคคลไปจนถึงเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจของประเทศ ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดภูเก็ต